อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ พอดี ฝนตกพอดีเลยนะครับ ก็เลยว่าตอนกลางวันนะครับ ปรับระบบระบายน้ำเรียบร้อยบดอัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เหลือปรับเรียบนะครับ ก็เลยมาดูว่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับกำลังคุยเนี่ยฝนตกเลยนะครับ ก็มาดูนะครับน้ำเนี่ยนะครับ ไม่มีเขาเรียกว่า เอ่อ ไม่มีขังนะครับ ไม่มีนั่นเลยนะครับ นี่ตกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ยัง น้ำยังไม่ไม่ไม่มีท่วมไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่งผมแค่คิดว่ามันผ่านแล้วนะครับ คือเราดูให้ลูกค้านะครับ ไม่ใช่ว่า ฝนตกแล้วไม่ดูนะครับ ดีฝนตกนะครับ ออกมาดูกันเลยเนี่ยครับผมไม่ออกมาดูนะครับ ออกมาเนี่ยนะครับ ไล่ดูอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเนี่ยนะครับ แต่มาดูแล้วว่ามันผ่านนะครับผม นะครับเอ่อออกมา ดูนะครับ ระบบน้ำที่เราทำไว้นะครับ ฝนตกพอดีนะครับ ท่านผู้ชมก็คงได้ยินเสียงฝนนะครับเนี่ยในฝน นะครับเห็นเม็ดฝนไหมครับไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะเห็นเม็ดฝนหรือเปล่านะครับ แต่ดูพื้นนะครับ ไม่มีน้ำขังเลยนะครับ กล้องอาจจะมืดนิดนึงนะครับ แต่ว่า บอกได้เลยว่าไม่มีน้ำขังเลยนะครับ น้ำเด่นไหลไปไหนหมดไม่รู้นะครับ ไปหมดแล้วนะครับ ตามท่อที่วางไว้นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่า ผ่านไประดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเหลือปรับเรียบนะครับอย่างที่เห็น